มีคนบอกสมศรีตราหน้าเรื่องฝรั่งขี้นก จริงๆแล้วมันอยากจะตราหน้าหรอกเจ้าแต่ว่า คนคนเนี้ยมันคอมเมนต์เยอะเยอะ สมศรีผ่านปล่อยปล่อยผ่าน <laughs> อู้ผิด ปล่อยผ่านมา ตั้งแต่เขาติดตามสมศรีมานะประมาณสัก ห้าหกเดือน เขาคอมเมนต์แบบ เนาะเออ สมศรีก็ปล่อยผ่านมาหลายเดือนแล้วนะ ปล่อยผ่านเลย ลืมลืมลืมคอมเมนต์นั้นไป ลืมคอมเมนต์ไปคือว่ามันอยากจะเอามาอุ้ยเนี่ยเป็นประเด็นเนาะแต่วันนี้มันก็คือมัน ตะวันมันอดมาได้ <laughs> สมศรีกำใจพระอิฐพระปูนเนาะ มันมีเยอะมากที่เขาคอมเมนต์มาสมศรียังเอาแค่ยกแค่ประเด็นมาอันเดียวนะวันนี้จะมายกคือฟอแหมประเด็นหนึ่งมันเยอะจริงๆนะเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังเลยเจ้าว่าเขาคอมเมนต์อะไรอย่างแล้วก็จะแก้ไขไปในนี้เลยเนาะอืม เดี๋ยวจะอู้ให้ฟังเลยว่าเขาคอมเมนต์อะไรอย่าง สมศรีเอาเสื้อผ้าไปให้น้องสาวกับแม่ย่าใช่ไหม เสื้อผ้าที่ เอฟ ซี ฝากมาให้เนี่ย เออเขาก็ว่าว่า นี่ของที่เขาให้สมศรีแล้ว สมศรีเอามาให้น้องสาว แฟนเหรอเนี่ย เขาไม่รู้นะ ว่าคนให้มา สมศรีจะบอกให้นะคะ สมศรีอยู่เมืองไทยใช่ไหม เอฟ ซี ส่งของมาให้น่ะ สมศรีเปิดกล่อง ก่อน คุณจาคอบเป็นคนไปรับ คือสมศรีอะถ่ายวิดีโอไม่ทัน คุณจาคอบเนี่ยเป็นคนรับของจากไปรษณีย์ทุกวัน ไปรษณีย์จนบ่ฮู้จัก จนบ่ฮู้จักจาคอบอะอืม แกไปรับของมา แกก็ถามว่านี่อะไร สมศรีก็เปิดให้แกดู เพียงแต่สมศรีไม่ได้ลงวิดีโอเฉยๆ เพราะวิดีโอมันเยอะ บางครั้งก็ยังมีอยู่เลยวิดีโออะ แต่สมศรียังไม่ได้ลงไง เปิดออกมาก็บอก อันนี้ เอฟ ซี ฝากเสื้อผ้ามาให้ ใช่ไหม เอฟ ซี ฝากเสื้อผ้ามาให้ อันนี้เราเอาไปให้แม่ย่านะ อันนี้เราไปให้น้องสาวนะ ถ่ายจ้าครอบกระถ่ายรูปแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่ม ตลอดเจ้าว่า เอฟ ซี ฝากของมาให้ ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี สมศรีเนี่ยฝากของมาให้แม่ย่า เอาเสื้อมาให้แม่ย่า อืม เอา เอาหมวกมาให้น้องสาว เอามาให้ลูก เอามาให้แม่ย่า หมวกช้างอ่ะ อืม แล้วก็เสื้อผ้าที่เขาฝากมาให้สมศรีอ่ะ เอฟ ซี คนหนึ่งมันเยอะมาก สมศรีใส่คนเดียวไม่ไหวหรอกค่ะ เสื้อผ้ามันเยอะเนาะ สมศรีก็ต้อง เอาไปให้น้องสาวหรือว่าให้แม่ย่า ถามว่า เอฟ ซี รู้ไหม รู้นะคะ เพราะ เอฟ ซี เขาก็ฝากมาให้ ที่เขาฝากมาเยอะเพราะว่าเผื่อแม่ย่าและเผื่อครอบครัวนี่แหละเจ้า มันต้องเป็นห่วงนะคะ ว่าเขาไม่รู้ น้องสาวเขาก็รู้ แม่ย่าเขาก็รู้ค่ะ เพราะเรามีกลุ่มไลน์กลุ่มกัน ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เอฟ ซี กับหูเจ้า เพราะ เอฟ ซี นะส่งข้อความมาทางหลังบ้านนะคะ เวลาเขาส่งของมาบางคนแบบก็อยากจะ ให้เขาไม่อยากออกสมศรีน่ะ อยากจะเอ่ยชื่อเขา อยากจะเอาวิดีโอมาลงตอนรับของด้วย ว่าชื่อนั่นชื่อนี่ เอฟ ซี คนนั้นคนนี้ส่งมาให้ แต่ เอฟ ซี เขาขอไว้ เขาไม่อยาก ออกนะคะ และที่น้องสาวที่นั่นอย่างถ้า ที่น้องสาวและแม่ย่าใส่เนี่ยทำไมสมศรีต้องถ่ายวิดีโอ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี เขามีความปลื้มปิ่ม ปลื้มใจที่สมศรีเอาเอาโอเคแม่ย่าใส่สวย น้องสาวใส่สวยใช่ไหม เอฟ ซี เขาเห็นคนที่ให้เขาก็จะดีใจไหมคะ ดีกว่าเราเอาของเขามา มันเยอะเกิน สมศรีใส่ใส่คนเดียวมันไม่ไหว มันเยอะแต่นะ เอฟ ซี ส่งมาให้เท่าที่เห็นเนาะ แล้วก็ ดีกว่าสมศรีเอาของเขามาวางไว้หรือเปล่าล่ะ ใช่ไหม เราไม่ใส่มันเยอะเกินเราก็ให้คนอื่นใส่ค่ะ แล้วก็จะมีหลายๆคำตอบอันนี้อันนี้จะมา ถือซะว่า คอมเมนต์ของเขาเป็นคำถามกันแล้วกันเนาะเออต้องตราหน้ากันนะเจ้า กับเรื่องลุงเดชอีก อืม แล้วก็มีเรื่องลุงเดชคนคนนี้ก็หัวเป็นอย่างเนาะแกก็จะมีเรื่องมา มาคอมเมนต์ตลอดอ่ะ อืม โดยเฉพาะตอนไปเมืองไทยเนี่ยเยอะมากคอมเมนต์อ่ะ แกจะแกจะอยู่ได้สักกี่ปี ให้แกมีกินติดกระเป๋าบ้าง อย่าขี้เหนียวเลย เขาบอกว่าสมศรีขี้เหนียว ถ้าคนอย่างสมศรีขี้เหนียวเหรอ ลุงเดชเป็นไผ่ ลุงเดชเป็นพี่ชาย พี่จันแก้วเป็นพี่สาว ทำไมสมศรีไม่ให้เขาทำการทำงานนะ สมศรีจะบอกให้นะสองคนเนี่ยมีเงินเดือนตลอด เงินเดือนไม่พอนะคะ ถ้าเกิด ใช้หมดแล้วขอสมศรีก็ให้ตลอด สมศรีให้ตลอดนะ จริงๆแล้วลุงเดชอะได้เงินเดือนจากจาคอบ จันแก้วก็ได้เงินเดือนจากสมศรี ลุงเดชอะ เมื่อก่อนให้เป็นเดือนเราไม่ได้ให้เป็นเดือนนะเราให้เป็นอาทิตย์ เพราะเวลาให้เป็นเดือนอะเขาใช้หมดก่อน มันไม่ถึงเดือน ร้านค้าที่ไหนอะแถวบ้าน แกไปเซ็นได้หมด ถึงเวลาเหรอ ลุงเดชไม่จ่ายอีสมศรีนี่แหละค่ะจ่าย แล้วสมศรีกลับบ้าน สมศรีก็จะไม่ได้ลงรายละเอียด สมศรีกลับบ้านทีสมศรีก็จะซื้อของให้ลุงเดชทีหนึ่งซื้อนู่นซื้อนี่ กับคงกับข้าวซื้อให้ทุกวัน มีที่ไหนซื้อสี่สิบให้วันละขวดเอา สำหรับลุงเดชคนเดียวนะ เพียงแต่สมศรีมันได้ลงรายละเอียดเฉยๆว่าเฮ้ยเวลาไหนทำไมสมศรีมันมันมันไม่ใช่เรื่องใช่ไหม บางครั้งเขาใช้เงินเกินตัวเราเขาต้องคิดถึงคนเราหาด้วย สมศรีไปค้นหาเห็นสมศรีใช้เงินไหม คุณต้องดูด้วย ไม่ใช่ว่ามันเจ๊บาสมศรีขี้เหนียวหรอกมันใช้แบบไร้ประโยชน์อ่ะอืม คนหานะมันเหนื่อยนะคะคนใช้อะมันใช้ง่ายลุงเดชน่ะแกมีเงินติดกระเป๋าทุกวันแหละ เพียงแต่จะมีมากมีน้อยแค่นั้นเองเงินเดือนไม่ใช่เงินเดือนแค่นี้แกมีเงินเดือน โอ้ยบอกไม่ถูกมันมีเยอะลุงเดชอะ ถ้าวันนี้ไม่มีก็ขอค่ะ ขอปุ๊บก็โอนปั๊บนะคะสมศรีเนี่ย ไม่ได้เหมือนคนอื่นนะไม่ใช่จะเอามาไล่เบี้ยเอาตังไปทำอะไรทำนู่นทำนี่ไม่ใช่นะคะ วันนี้ในเมื่อถามมาแล้ว ถือซะว่าเป็นคำถามก็แล้วกันนะสมศรีก็จะตอบให้หมด สมศรีทำงานเดือนละแปดหมื่นเดือนละแสนทำไม กลับมาไม่พาไปนั่งร้านอาหาร ถ้าคุณติดตามคลิปสมศรี นานๆคุณจะรู้ว่าญาติพี่น้องสมศรีน่ะ เขาไม่ชอบไปร้านอาหาร สมศรีก็ถามตั้งแต่แรกแล้วเจ้า ถามจนแบบ มันเหนื่อยน่ะเข้าใจไหมเวลาถามเยอะๆเขาก็จะรำคาญเรา ก็เลยไม่ถาม พอถามเขาบอกซื้อมากินที่บ้านสิ จบรายการแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากค่ะแค่นั้นจบเพราะว่าแต่ละคนก็โตกันแล้ว คนบ้านนอกมันอยากเข้ากรุงอ่ะแกไม่อยากออกจากพระราชวังของแก <laughs> แกอยากจะทำแกอยากจะทำอาหารกินเองค่ะ อืมจันแก้วก็เหมือนกัน ถามว่าสมศรีพาไปเดินตลาดได้ไหมคุณได้ดูไหมคลิปอ่ะสมศรีก็พาไปเดินตลาดอ่ะชวนลุงเด่นลุงเด่นไม่ไปในเมื่อลุงเด่นไม่ไปเราก็ต้องซื้อของมาฝากเขาใช่ไหมอืมสมศรีก็ซื้อของไปฝากเจ้าเพียงแต่เราไม่บางครั้งเราไม่ได้ลง คลิปตลาดนะสมศรีก็ไปทุกวัน ซื้อตอนสมศรีอยู่นะจะซื้อกับข้าวไปให้ลุงเด่นทุกเย็น ทุกเช้าทุกเย็นตอนเช้าก็เอาขนมไปส่ง คลิปมันก็มีลงบ้างไม่ลงบ้างนะคะเพราะว่ากลัวคนเบื่อไง ซื้อกับข้าวไปให้ลุงเดชทุกวันอย่างเงี้ย บางทีสมศรีก็กลัวคนเบื่อใช่ไหมถ้าเราจะลงทุกวันมันก็ไม่ใช่ ตอนเช้าฝนตกแดดออกฝนสมศรีก็ขี่มอเตอร์ไซค์เอาขนมเอาข้าวไปให้ลุงเดชเอากับข้าวไปให้ลุงเดชแต่เช้า คุณได้ดูหรือเปล่าคลิปนั่นอ่ะเออ สมศรีก็เข้าใจนะว่าคุณคนแก่น่ะพาแกไปกินอาหารบ้าง คนแก่เขาไม่ได้ค่อย ออกไปข้างนอก เขาไม่ไปค่ะ อยากจะพาเขาไปทุกที่แหละ แต่เขาไม่ไป อืม แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อก่อนสมศรีบอกว่าสมศรีได้เงินเดือนแปดหมื่นใช่ไหม ใช่จริงค่ะ เงินเดือนบริษัทเก่าอะได้แปดหมื่นแต่บริษัทใหม่เนี่ยได้หนึ่งแสน แต่คลิปนี้มันยาวแล้ว เดี๋ยวสมศรีจะมาอธิบายทีหลังนะคะ เพราะว่าเรื่อง เงินเดือนแล้วว่า ทำไมถึงได้เยอะ ประสบการณ์ทำงาน หรือว่าค่าครองชีพ มันจะต้องอธิบายยาวๆนะคะ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าเจ้า ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ถือว่าคอมเมนต์นี่เป็นสีสันของ ของสมศรีก็แล้วกันเนาะมันต้องตราหน้าเจ้า ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายคลิปหน้านะคะ เรื่องเงินเดือนและการครองชีพของเดนมาร์กนะคะ ขอบคุณเจ้า